ทางโครงการไอลินสันทรายนะครับ จะมีแบบอยู่ สอง แบบก็คือ แบบที่ หนึ่ง แบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแบบรับโชคมหาศาล และแบบที่ สอง ครับ แบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำแบบทองคำเศรษฐี ซึ่งที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแบบรับโชคมหาศาลครับ โดยตัวแบบนี้ครับจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็นพื้นที่ลงจอดรถที่กว้างขวางนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยและมีความสวยยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยครับ และเมื่อเราเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ เราก็จะพบกับห้องนั่งเล่นครับ ที่ดูโล่งโปร่งสบาย ด้วยระดับฝ้าที่มีความสูงถึง สามเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า master bedroom ครับ ก็จะเห็นได้ว่าอ่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางมากครับ ตอนนี้เป็นมีใส่เตียงคู่อ่าตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และก็ยังมีโต๊ะทีวีนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ให้เดินเข้าออกได้สบายมากเลยครับ ทีนี้ ใน master bedroom จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตอนนี้นะครับจะอยู่ในที่ห้องนอนสองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีพื้นที่พอๆกับห้องอ่า master bedroom เลย ถึงเราจะตกแต่งด้วยอ่า โต๊ะตู้เสื้อผ้านะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง และชั้นลิ้นชักวางของ ก็จะยังมีพื้นที่ที่สามารถใช้ทำกิจกรรมอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนสามนะครับ ซึ่งห้องนอนสามเป็นห้องนอนที่มีพื้นที่เล็กที่สุดสำหรับแบบสามห้องนอนนะครับ ห้องนี้จะเหมาะกับเด็ก หรือวัยรุ่นที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะครับ นี่นะครับจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ในห้องน้ำรวมเราจะมีพื้นที่เคาน์เตอร์ครับสำหรับใส่สบู่วางหรือเครื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้ในการอาบน้ำให้นะครับ ส่วน โซนตรงชักโครกก็จะมีเคาน์เตอร์ที่ใช้ในวางของให้เหมือนกันครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เราจะมีแผงกั้น temper ที่ช่วยในการกั้นนะครับ โซนเปียกกับโซนแห้งออกจากกันครับ นี่ก็คือห้องครัวครับ โดยในห้องครัวเราจะมีเคาน์เตอร์ห้องครัวให้ครับ โดยเคาน์เตอร์ห้องครัวจะมีระยะถึงสามเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นมีพื้นที่ให้ ทำอาหารได้สะดวกสบาย สามารถวางของอะไรได้เยอะแยะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ครับ เป็นซิงค์ล้างจานสองหลุม ที่สามารถช่วยให้เราในการล้างจานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ โดย ในห้องครัวครับ เราจะมีพื้นที่ให้ลูกค้าครับ สามารถติดตั้งตู้อะไร ข้างบนได้ครับ จากห้องครัวมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องทานข้าวครับ โดยในส่วนโรงจอดรถนะครับ ในโรงจอดรถพื้นของโรงจอดรถนะครับ เราจะทำเป็นพื้นที่ทรายล้างให้ลูกค้านะครับ โดยโรงจอดรถนี้สามารถจอดได้สองคันครับ พื้นที่ของโรงจอดรถจะติดต่อกันนะครับ จนไปถึงหน้าบ้าน เพื่อให้ลูกค้าได้มีพื้นที่ทำกิจกรรมได้เยอะขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับภายนอกเรายังแถมนะครับ ปูหญ้าให้ลูกค้าด้วยครับ
มากกว่ามาตรฐานวัสดุก่อสร้าง กระเบื้องหลังคาคอนกรีต เอส ซี จี Prestige ที่มีความแข็งแรง ทนทาน สีสวยงามคงทน หน้าต่างอลูมิเนียมแบบรางสูง พื้นกระเบื้อง มีความสวยงาม แข็งแรง ทนทาน เหมาะกับตัวบ้าน รูปแบบสวิตช์หลอดไฟ แอล อี ดี คุณภาพสูง ที่มีความเรียบง่าย สวยงาม เปิดปิดได้ง่าย สะดวกต่อการใช้งาน สีภายในภายนอกของโจตัน รุ่น เอส เอ็น Easy Clean และ Tarp Shield ที่ช่วยในการป้องกันการเติบโตของเชื้อรา ไร้กลิ่นฉุน แถมยังทำความสะอาดเช็ดล้างได้ง่าย โถสุขภัณฑ์จาก American Standard ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมล่าสุด ที่มีสารยับยั้งแบคทีเรียผสานอยู่ในเนื้อสุขภัณฑ์ ที่ช่วยป้องกันและยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นอันตราย และระงับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และยังมีระบบที่ช่วยในการประหยัดน้ำ